เออพี่น้องนี่ครับผมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แกงส้มปลาช่อนครับผมยั่วๆเบิ่งเบิ่งพี่น้อง <laughs> เสีย
ตอนกินบ่ได้
เมนูแกงส้มครับผมนี่พี่น้อง ทอดก้อนนี่นี่เขาก็ทอดไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่จังมาทันเบิดพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่สี่โตผุนเนาะเดี๋ยวเบิ่งพี่ ในหม้ออีก เสียเป็นแบบแกงส้มปลาช่อนครับผม เดี๋ยวมารอติดตามชมน้ำกันพี่น้องหลังจากไปหามาแล้วเขาก็มาเฮ็ดแนวกินครับผม เขากำลัง ใส่พริกแกงส้มครับผม ปลาทอด <coughs> ปลาทอดเขาก็ทอดเรียบร้อยแล้วครับผมนี่น้ำมะขามเปียก แกงส้มนี่เฮ็ดง่ายแฮงครับพี่น้อง
ไม่ได้ว่าง่ายหรอ
ก็มีแค่น้ำตาล น้ำตาลพริกแกงส้มแล้วก็น้ำปลา ครับผมสียากแต่แต่ทอดปลานี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย ส่วนผักสีใส่ครับผมผมก็เอาง่ายๆครับผมเอาตลาดข้างบ้านนี่นะครับผมผมก็ได้ผักบุ้งครับผักกาดขาวครับผมนี่แหละเป็นผักที่สีใส่ ตอนแรกไว้เก็บดอกแคอยู่โรงงานมาแต่เบิดก่อน <laughs> พอมี ใส่ผักประมาณนี้ครับผม นี่เป็นเมนูเด็ดของนักตกปลาเด้อนี่พี่น้องนี่หัว หัวปลาคอใหญ่กับใส่กับพุงทอดซี่หัวครับผมเดี๋ยวผมไว้ไปเฮ็ดกับข้าวแต่บ่ฮู้ว่าผมสิไว้เฮ็ดหยังครับผมมันอันนี้ผมสิบ่แกงเด้อนี่ <laughs> ไว้ไปเฮ็ดกับข้าวเออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง สีสันครับผม แกงส้มปลาช่อนทอดกรอบครับผมผักใส่ลงไปครับผมนี่ลงไปส่วนหนึ่งเลยครับเอ็นมาปิดท้ายอีกส่วนหนึ่งครับผม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย มันก็สุดยอดซ้ำนี่เลยเว้ย เออพี่น้องนี่ครับผมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แกงส้มปลาช่อนครับผมยั่วๆเบิ่งเบิ่งพี่น้อง <laughs> พูดน่ะโทรศัพท์ข่อยกับมัวมืดมนเบิดบาดนี้ มาเด้อครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายผมเฮ็ดแกงส้มกินกันแซ่บๆครับผมนี่ มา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  หมอบางใหญ่นึงนี่กินบ่เบิดเด้อนี่มาเด้อ ทอดพี่น้องเอ้ยสีสันพุ่นน่ะ
อุ้ยสุดยอดเลย
พร้อมเสิร์ฟครับผม
เอาจะขวดมาน่ะ
กันแล้วแต่ตัวว่ามาถามอีกอะไรสุดหลังแหวนหรอกเว้ย
สองร้อยตัวนี้ครับตัวนี้กับผมอยู่วะสองสอง
สีสันใดเลยแบบแบบไอ้ต้มอยู่ใต้ตลาดมันรวยเนาะพี่น้องร้านนั้นเจ้านั้น
อื ม
ตักตักเลยตักเลยเจ้าตักเอไปกินให้อิ่มเจ้า
ไปไหม ไปตลาดนัด โอ้ยฝนลิ้นไง
เอ
ไป
ยั่ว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 ครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วตอนนี้
มีแต่ปลา
พุ่นน่ะเนื้อเน้นเน้นเนื้อเนื้อผมตอนนี้
ยอดเลย